สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่ที่อำเภอมหาชนะชัยนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ และก็จะเล่าประวัติให้ฟังด้วยนะครับอำเภอมหาชนะชัยความเป็นมานะครับ เราเริ่มต้นที่ทางหลวงหมายเลข 2083 นะครับ หันหลังให้ทางอำเภอ ราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ หันหน้าเข้าอำเภอมหาชนะชัยนะครับ เลยอำเภอมหาชนะชัยก็จะเป็นอำเภอ คำเขื่อนแก้วนะครับ ทางหลวงเส้นนี้นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ บรรยากาศของอำเภอมหาชนะชัยนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ ที่ตั้งและอาณาเขต ของอำเภอมหาชนะชัย ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของจังหวัดยโสธร อยู่ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ 41 กิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครอง ข้างเคียงกันดังต่อไปนี้นะครับ ด้านทิศเหนือก็ติดกับอำเภอพนมไพรของจังหวัด ร้อยเอ็ด และอำเภอคำเขื่อนแก้วของจังหวัดยโสธรนะครับ ทิศตะวันออกติดกับอำเภอเขื่องในนะครับ อำเภอเขื่องในก็ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ส่วนทิศใต้นะครับ ทิศใต้ติดอำเภอค้อวัง และอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทิศใต้ก็ด้านหลังเรานะครับ ที่เราผ่านมานะครับ ทิศตะวันตกติดกับอำเภอ ศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษนะครับ และอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เนี่ยครับ อำเภอมหาชนะชัยนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ การแบ่งเขตการปกครองของอำเภอมหาชนะชัยนะครับ ก็แบ่ง อำเภอมหาชนะชัยแบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น 10 ตำบล 103 หมู่บ้านนะครับ ก็มี 1 ตำบลฟ้าหยาดนะครับ 2 ตำบลหัวเมือง 3 ตำบลคูเมือง 4 ตำบลผือฮี 5 ตำบลบากเรือนะครับ 6 ตำบลม่วง 7 ตำบลโนนทราย 8 ตำบลบึงแก 9 ตำบลพระเสา 10 ตำบลสงยางนะครับ มี 10 ตำบล 103 หมู่บ้านนะครับ อำเภอมหาชนะชัยนะครับ เนี่ยครับเราก็เดินทางไปตาม ทางหลวงหมายเลข 2083 นะครับ ข้างหน้าเป็นอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ ของจังหวัดยโสธรนะครับ ประวัติของอำเภอมหาชนะชัยนะครับ ช่วงปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เมืองอุบลราชธานี มีพระพรหมราชวงศานะครับ ในวงเล็บท้าวกุทอง เป็นเจ้าผู้ครองเมือง ท่านมีบุตรหลายคนที่มีความสามารถเป็นเจ้าเมืองอุปหาสนะครับ หรือว่าอุปราชนะครับ ประกอบกับในระยะนั้น บริเวณที่ตั้งอาณาเขต ติดต่อกับจังหวัดศรีสะเกษในปัจจุบัน มีโจรผู้ร้ายชุกชุม ยากแก่การปกครอง และปราบปราม ท่านจึงให้ท้าวปูตะคำพูนนะครับ ในวงเล็บคำพูนสุวรรณกูฏนะครับ ซึ่งเป็นบุตร ออกไปสำรวจพื้นที่ เพื่อจัดตั้งเมืองใหม่นะครับท้าวคำพูนได้ออกสำรวจพื้นที่ และได้พิจารณาเห็นว่า บ้านเวิร์นชัยนะครับ ปัจจุบันเป็นบ้านเวิร์นชัยหมู่ 5 ตำบลผือฮีนะครับ มีทำเลเหมาะสม และมีลำชีนะครับ แม่น้ำชีนะครับ ไหลผ่านสะดวกแก่การคมนาคมทางเรือ จึงได้ทำรายงานให้พระพรหมวงศาขอจัดตั้งเมืองขึ้นที่บ้านเวิร์นชัยนะครับ โดยให้เป็นแขวงเมืองขึ้นต่อเมือง อุบลราชธานีนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศภายในตัวอำเภอนะครับ ก็เจริญนะครับอำเภอมหาชนะชัยนะครับ เป็นอำเภอใหญ่ อำเภอหนึ่งของจังหวัดยโสธรนะครับ และต่อมาวันที่วันแรม 11 ค่ำเดือน 12 ปีกุลนะครับ เบญจศกจศ 1225 นะครับ ตรงกับพศ 2406 นะครับ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โปรดเกล้าให้จัดตั้งเมือง มหาชนะชัยขึ้นที่บ้านเวิร์นชัย และได้ทรงแต่งตั้งท้าวปุตะคำพูนเป็นเจ้าเมืองมหาชนะชัย และพระราชทานนามท้าวคำพูนว่า พระเรืองชัยชำนะนะครับ และแต่งตั้งท้าวโพธิราชผาเป็นอุปหาส ท้าววรกิตติกาวงเล็บชัยเป็นราชวงศ์และท้าวอุเทนวงเล็บหอยเป็นราชบุตรนะครับ พระเรืองชัยชำนะนะครับ ได้ปกครองเมืองที่บ้านเวิร์นชัยประมาณเดือนเศษ ก็พบว่า บริเวณดังกล่าวก็มีสภาพภูมิประเทศคับแคบ ขยายตัวเมืองได้ยาก ประกอบกับเป็นคุ้งน้ำ เซาะดินพังอยู่เสมอ ดังนั้นจึงได้ย้ายเมืองใหม่มาตั้งที่บ้านฟ้าหยาดในปัจจุบันนะครับ พระเรืองชัยชำนะปกครองเมืองมหาชนะชัย จนถึงแก่กรรมนะครับ พระสิทธิจางวางได้เป็นเจ้าเมืองสืบต่อมาอีก 15 ปี ก็ถึงแก่กรรมอีกนะครับ ทางราชการจึงได้ยุบเมือง มหาชนะชัย เป็นอำเภอมหาชนะชัย ขึ้นตรงต่อเมืองอุบลราชธานี พร้อมกับแต่งตั้งท้าวสุริยนต์ บุตรพระสิทธิจางวาง เป็นนายอำเภอ มหาชนะชัยคนแรกนะครับ สันนิษฐานว่าเป็นคนเดียวกับหลวงวัฒนวงศ์โทนุบลนะครับ เนื่องจากอำเภอมหาชนะชัยตั้งอยู่บ้านฟ้าหยาดตำบลฟ้าหยาดกระทรวงมหาดไทยจึงได้เปลี่ยนชื่ออำเภอมหาชนะชัยเป็น อำเภอฟ้าหยาดตามประกาศกระทรวงมหาดไทย ลงวันที่ 24 เมษายน พ.ศ. 2460 นะครับจนกระทั่งถึงวันที่ 17 เมษายน พ.ศ. 2482 กระทรวงมหาดไทยจึงได้เปลี่ยนชื่อจากอำเภอฟ้าหยาดเป็นอำเภอมหาชนะชัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อวันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2515 อำเภอมหาชนะชัยจึงได้ย้ายไปขึ้นกับจังหวัดยโสธร จนถึงปัจจุบันนะครับและในปีพ.ศ. 2518 กระทรวงมหาดไทยเห็นว่าท้องที่อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร มีพื้นที่กว้างขวางประกอบกับพลเมืองมีจำนวนมากนะครับจึงได้แบ่งท้องที่ตำบล ฟ้าห่วนนะครับตำบลกุดน้ำใส และตำบลน้ำอ้อมนะครับออกไปตั้งอำเภอค้อวังนะครับ นี่นะครับอำเภอมหาชนะชัยนะครับ ก็จะมี ถนนหนทางดังที่เห็นนะครับ ถนนกว้างขวางนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ สำหรับสถาบันทางการเงินก็จะมี ธนาคารไทยพาณิชย์สาขามหาชนะชัยนะครับ ก็จะมีธนาคารออมสินสาขามหาชนะชัย ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขามหาชนะชัยนะครับ ส่วนสถานที่ราชการสำคัญนะครับก็จะมีที่ว่าการอำเภอมหาชนะชัย โรงพยาบาลมหาชนะชัยนะครับสำนักงานที่ดินจังหวัดยโสธร นะครับ สำนักงานขนส่งนะครับสำนักงานสรรพากรพื้นที่มหาชนะชัยนะครับสำนักงานสาธารณสุขสำนักงานปศุสัตว์สำนักงานเกษตรอำเภอสถานีตำรวจ ภูธร นะครับพวกนี้นะครับเยอะนะครับ ก็มีครบนะครับการไฟฟ้าพวกนี้การประปา ที่ทำการไปรษณีย์โทรเลขนะครับ ส่วนวัดนะครับก็จะมีวัดพระพุทธบาทยโสธร พระธาตุบุญตา วัดศรีวรวงศารามพระเจดีย์บูรพาจารย์วัดหอกล่องนะครับ วัดป่าหนองบัวแดง สวนรุกขชาติน้อมเกล้านะครับทุ่งบัวแดงนะครับ ส่วนวัดสำคัญภายในตัวอำเภอก็จะมีวัดหอกล่องนะครับ วัดฟ้าหยาดนะครับ วัดกลางโพชัยและก็วัดมหาชนะชัยนะครับ ประเพณีที่สำคัญของอำเภอมหาชนะชัยก็จะมี ประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกนะครับ การนำข้าวมาสักการะบูชานะครับ เพราะถือว่าข้าวเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและเป็นของสูงที่มนุษย์จะขาดไม่ได้ และต่อมาก็มีการนำมาประดิษฐ์ตกแต่งเป็นมาลัยที่สวยงาม เป็นที่มาของมาลัยข้าวตอกนะครับ ประเพณีหนึ่งเดียวในโลกที่อำเภอมหาชนะชัยนะครับ บูชาด้วยข้าวนะครับ เราก็เดินทางดู อำเภอมหาชนะชัยนะครับ ตรงนี้ก็คือวัดสำคัญนะครับ วัดหอกล่องนะครับ แล้วก็จะมีเจดีย์นะครับ อยู่ภายในนะครับ ประเพณีอีกอย่างหนึ่งก็คือประเพณีลอยกระทงนะครับ จัดขึ้นในเทศกาล ลอยกระทงนะครับ แถวที่จัดก็ตำบลฟ้าหยาดนะครับ ของอำเภอมหาชนะชัยนะครับ นะครับ วัดหอกล่องนะครับ วัดบริเวณ อำเภอมหาชนะชัยนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ อำเภอมหาชนะชัยก็มีแม่น้ำชีนะครับ เป็นแม่น้ำหลักสายสำคัญนะครับ และมีการทำนาข้าวนะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับอำเภอมหาชนะชัยนะครับ เพราะว่ามีแม่น้ำชีนะครับ มีแม่น้ำชีนะครับ ผ่านนะครับ เนี่ยครับบริเวณภายในนะครับ ก็จะมีวัดสำคัญนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวอำเภอนะครับ อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะครับ เป็นพื้นที่อีกอำเภอหนึ่งนะครับ ที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ของจังหวัดยโสธรนะครับ และมีประวัติมายาวนานนะครับ อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะครับ น่ามาอยู่นะครับ น่ามาเที่ยวด้วยนะครับอำเภอมหาชนะชัยนะครับ เป็นอำเภอที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ มีความอุดมสมบูรณ์ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับ อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะครับ ก็ขอเชิญมาเที่ยวนะครับ เชิญมาเที่ยวนะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะครับ แล้วก็ มาชมบรรยากาศนะครับ ภายในบริเวณอำเภอบางส่วนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ